พี่นี่ลูกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ บอมเบ้เลย
ไม่ใช่บอมเบดอ่ะ <laughs> เอ๊ะเพื่อนๆลูกอะไรอ่ะทำไมน่ากินจังเลยอ่ะ ตะขบ เห็นอะไรก็ตะขบหมดเลยอ่ะ
นี่ สามยอดพอไหม
กินได้
สามยอดนี่ก็อื้อแล้วนะบี
ไหน
เนี่ย โถฝักนึงอ่ะ
โอเคโอเค
ไม่รู้ตั้งกี่สิบ
โอเคโอเค
เอามันแตกมันแตก
ไหน
เอามันแตก
เออพี่อย่าโดนมันมากดิเดี๋ยวมันแตกอ่ะมันร่วงอ่ะ
มันแตกติดคามือเลย
อันนี้ อันนี้หลังหมู่บ้านพี่นงนะเพื่อนนะ มาทำอะไรมาขโมย <laughs> ใจจะเอาไหมข้าวโพดจะเอาไหม
มาขโมยขโมย ใจเย็น
จะเอาเปล่าจะได้เอารถมา
มันไกลเหลือเกิน
น้องบอกแล้วให้ข้ามไปฝั่งนู้น มันไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตง่ายกว่าแต่ขโมยมันถึงจะอร่อย เดี๋ยวเพื่อนบอกทำไมต้องขโมยอ่ะทำไมไม่พูดศัพท์อื่น
ทำไมก็ได้
<laughs> คือ ถ้าเราพูดศัพท์อื่นมันก็จะถ้าเราบอกว่าไปเก็บมันก็เหมือนคนอื่นไงเพื่อนๆเอ๊ะตรงนี้มันเข้าไปรูไหนอ่ะ นี่พี่น้องพี่น้องปั่นจักรยานมาออกกำลังกายสบายเลยนะเนี่ย ที่หลวงนี่มันติด เดินดูดิ เนี่ยเพื่อนป่ามันน่ามีมีเห็ดไหมมันไม่มีเห็ด มันมุดมันก็จะเห็นแหละนะคิดว่านะเดาเอานะ อืมมันเป็นที่ เป็นที่หลวง อยากกินของหลวง <laughs> พี่ พี่ไม่ปั่นจักรยานออกมามาออกกำลังกายทางนี้ฮะ โบกมือใหญ่เลยยาย ทำไมอ่ะ
เคยมา
นี่พี่พี่อันเดรุ่นแต่เราฟ้าแต่นี่พี่ผอมเลยนะ
ป้าพี่เดินจะขึ้นเขาฝั่งนู้นแล้วก็เดินกลับไม่เคยมาทางนี้เลย
หรอ ที่หลวงอยากกินของหลวง
ก็เพราะว่าไอ้เล้าเป็นอุ้มเนี่ยแหละถึงได้เจอดอกแคนี่
<laughs>
เนี่ยเนี่ยพี่จะพี่จะเข้าไปข้างหลังแล้วพี่จะเข้าไปดูเนี้ยมันมีที่เดินอยู่
เขาก็เขียนขู่พี่ขนาดนั้นน่ะพี่ไม่เห็นป้ายขู่พี่เหรอ
เห็นเขาเพิ่งมาปักแล้วเนี่ยวันนั้นพี่มายังไม่มีเลย
ก็เป็นเพราะว่าพี่มุดไปไงเห็นไหมเขามาปักอะ
สงสัย
<laughs> อารามด้วยนะ
โซ่โซ่เขามาดึงอะปกติมันหย่อนติดพื้นหมดเลยนะวันนั้นที่พี่เข้าไปอะ
แหมแล้วก็มาบอกอารามนี่เป็นเพราะพี่มุดนะ
สงสัยจะเป็นเพราะพี่นะ
เออเขาเขียนขู่พี่ขนาดนี้เขาซ่อนกล้องวงจรปิดนะ
เนาะนี่มันต้นเคี้ยเช่นไหม
เราก็ไม่ได้ปึกขนาดนั้น
มันเหมือนเลยเนาะ
ไหน
เนี่ย
ตอนเคียสอันเบบี้ไง
อืม
เคียสที่
ไอ้เคี้ยเคี้ยที่หมูกินกากินนะนะ
เคียส เออที่ให้ให้นกให้กากากินอ่ะ
ที่มองไปอ้าวมันเหมือนเลยวะ เดี๋ยวเราอีกสัก
ในมือไม่ใช่อะไร <laughs> ขโมย
อันนี้ก็ขโมยนะ
<laughs> เอาไปทำอะไร
จะเอาไปไว้ที่สวน
เอาอีกดิพี่เอาอีกดิ
จะไปไว้ที่สวน
อืม ไม่นกจะเอาไปหว่านหลังบ้านไง ขอหน่อยนะคะ เอาไปเลย <laughs>
ใครพูด
ฮะ
ใครพูดเอาไปเลย
พี่จะให้น้องไปส่งกอดมาดิ้งไหมหรือว่าพี่จะขับ
อ้าวเอาน้องไปส่งพี่ แล้วขากลับพี่จะกลับยังไง
เออนั่นสิ นี่เพื่อนเห็นไหมนี่อะไร
นี่คือต้นผักบุ้ง
อันนี้ อันนี้ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งฝรั่ง นี่เป็นดงเห็นไหมอืม โตแล้วอะ แต่แปลก แปลกที่เวลามัน เวลาเขาตัดแล้วทำไมมันขึ้นมาแล้วมันผอม แล้วงงมากเลยนี่เป็นดงนะเพื่อนดง ดงผักบุ้ง
นี่ดูนั่นดงโอ้โหยิ่งดงข้างในต้นยิ่งใหญ่มากเลย
อืม
เนี่ยตรงนี้เข้าไปได้เพราะรั้วใครก็คงแบบ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยมากรีด
ใครก็คงจะมาลักข้ามรั้วกันตรงนี้หรือเปล่า เอาถ้ารั้วกันพังกันไปเลยทีเดียว
อืม <laughs> ทำไมความรักต้องทุลักทุเลต้องแบบ
ดูสิ ดูเนี่ยมาตัดรั้วของเขาเนี่ยเห็นปะตัดเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยหายไปเลยรั้ว
พี่เขาเอามาขี้ได้ไง มาตัดมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ หลวงไงเขามาตัดน่ะ ก็ดีแล้วที่เขาเอาออกแล้วจะได้มุดไปเก็บง่ายๆไง
อ๋อทำเพื่อเรานะเนี่ย
อืมใช่แต่แต่ถ้าคนมาทำอะไรทุลักทุเลแบบ
หลวงน่ารักมาก
มี in love แล้วมาทำรั้วเขาพังนี่มันไม่ใช่แล้วนะพี่น้อง
ไปดูนั่นน่ะ ไฟเป็นแถบๆเลยนั่นดูนั่น
บ้า มาจีบบีแล้วพาบีเข้าป่าบีไม่เอาด้วยนะ
คอยก็บอกเอาเด้
<laughs> หมดอารมณ์ <laughs> หมดอารมณ์ทางเพศ
หมดอารมณ์ตั้งแต่มาชวนแล้ว
หน้ามุด หน้ามุดไปหาเห็ดนะพี่นะ
อันนี้คือสนอะไรอะ ทำไมเป็นแบบนี้ต้นมันอะ
ถามบีบีเหรอ
เออหนักกว่าเก่าอีก
อย่าถามบีบีรู้แค่ว่ามันคือต้นไม้อะ
ไม่ต้องถามดีกว่า เหนื่อย ไม่ต้องถามมันดีกว่าเหนื่อย
อืมเป็นไง ไปพี่เรากลับกันเถอะ จะเอาอะไรอีกยาย เออ นั่นไง นั่นไงเม็ดผักเสี้ยนอ่ะ พี่ยืนอยู่กับมันอ่ะ เก็บสิ อืม
เยอะแยะนะ
จะเก็บไปปลูกให้มันรกบ้านทำไมวะ ให้มันเกิดธรรมชาติ
จะเก็บทำไมอ่ะตรงนี้ก็มีหน่อยนึง
ให้มันเกิดธรรมชาติอ่ะ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยอ่ะ
ไม่ตรงนี้มันคงตอนไอ้เนี่ยมันคงไม่งาม มันไม่งามเหมือนไอ้ป่านู้นอ่ะ
อืม
ถ้ามันอยู่ร่มแบบนี้มันจะงามไหม
อืม
เดี๋ยวพี่แงนหาแอปเปิลก่อนไม่มีอะไรสักลูกต้นนี้
ตกลง ตกลงไม่ไปขโมยใช่ไหม อัน
มีลูกนึงปลายยอดนู้น
ข้าวโพด มันยังเล็กอยู่
ก็เนี่ยแหละ
ไปเก็บ
แอปเปิลเนี่ยแหละที่พี่มาเก็บกินทุกปีบอกอร่อยอร่อย
อืม ต้นประจำ
ชาวบ้านเขาไม่เก็บน้องสีเก็บ ชาวบ้านเขาไม่เก็บกัน
แต่ว่ามันเล็กมันฝาดพี่เก็บกินดูดิ
พี่ว่ามันมันโตแล้วนะเพราะปกติที่พี่เก็บตอนที่มันโตอ่ะมันก็ลูกใหญ่มันไม่เท่าไหร่เลย เดี๋ยวลูกมัน วิธีล้างของพี่
เฮ้ย
วิธีล้างแอปเปิลของพี่
อนามัย ก็เช็ดเช็ดน่ะอนามัยมากก็ตายเร็วนะจริง เป่าขนาด เป็นยังไง ฝาด
มะยม
มันฝาด
เหมือนมะยมเลยอ่ะ
มันเปรี้ยวเหรอมันไม่ฝาดเหรอ
จริงๆ อืม มันไม่ฝาดนะแต่มันเปรี้ยว
มันลูกเล็ก จะเก็บอีกเหรอเก็บซะให้มันหมดซะ
อืม ไม่เอาเก็บไปทำอะไรอะพี่กินดองไปเป็น
กินแค่นั้น
ดองมันโตยังไง
อืม ไปกลับเหอะ
โอ้กินไม่ไหวเปรี้ยว เนี่ยน้องบอกว่ามีเม็ดแคร์ไหนไม่มีอ่ะ
ม
แต่ต้นนั้นมีหน่อยนึง
ี พี่ไปใส่แว่นสิพี่นง ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้นั่นไงเยอะแยะน่ะ
เนาะ เนาะแล้วทำไมใบไม้มันแข็งอยู่แค่นั้นน่ะ
ไหน
น่ะ
เอ้พี่อย่าพาเล่นทะลึ่งนะเดี๋ยวน้องพาวิ่งนะ
เอาก็พี่มองเห็นนะใบมันแกว่งอยู่แค่นั้น
ลมลมมันเวลาลมมันโกรกไม่ทั่วถึงมันก็จะแกว่งอยู่แค่นั้น
สามใบเนี่ยนะ
เดา <laughs> เดาเดี๋ยวจะขับรถหนีพี่น้องให้พี่น้องอยู่คนเดียวได้ผีหลอก
เว้ยวิ่งวิ่งตูดบิดไปเลยเว้ย
โอ๊ยไป <laughs> ไป
วิ่งตูดบิดเข้าบ้านเลยเว้ย
ขับรถกลับบ้านแล้วเพื่อนแค่หาเรื่องผีหลอก คน
ถุงมา
ใจดำ
ถุงเปล่า
แค่คำว่าแค่บ่เป็น <laughs> เพื่อนๆไม่ใช่ดูขโมย <laughs> ถึงได้ใจเย็น ทำเป็นเหมือนบ่มีกัน เอ่อ <laughs> พี่น้องมา พี่น้องมาขโมยขโมยแอปเปิลนะคะขโมยแอปเปิลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อบ เขาเขียนอะไรพี่
ไหน
Diese Object
อ๋อเขาไม่ให้เข้า
Alarm Gesichert ใช่เหรอ Alarm Gesichert อะไรทำไมใส่โซ่อะเดินไป Alarm เหรอ แล้วก็เขียนหลอกเราอีกเนาะ Diese Bereich wird Video überwacht วะ ใช่เหรอ พี่น้องเขาบอกดิ <laughs> พี่น้องก็เก็บใหญ่เลยด้วย เอาถุงไหม
ห่อเสื้อแล้วตอนนี้
โอเคเอาเลยหอบเลย <laughs> อันนี้อันนี้ที่สาธารณะนี่เพื่อนดอกเค ต้นเคนะ
เที่ยมแตะเลยเหรอ
<laughs> เนี่ยมีคนคิดถึงพี่นง <laughs> พี่นงทำงานจนผอมนะท่านผู้ชม โอ้มันมาตัดต้นแคนี่ต้นสะเดาเหรอพี่
อันนี้ต้นอะไร
แล้วมันตัดที่ไหน อันนั้นนะต้นแค
นี่ไง
ใช่
นี่ต้นแคอยู่ข้างในแต่ต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ย
แหมมันมันบอกว่า ดีเซบีไรเวียดวิดีโออุบวักอุบวักตรงไหน
ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้
ไหนวิดีโออ่ะมั่วตลอดเลย มันก็เขียนขู่คนไปอย่างนั้นแหละ มันไม่ให้คนเข้าไง เราก็ไม่ได้โง่นะ จริง
เนี่ยแควันนั้นน่ะมาดูเนี่ยดอกเยอะมาก
อืม คนใจดำ นี่ต้องร้องเพลงแด่เธอด้วยดอกแค
มันจะเข้าไปยังไงเอางี้แล้วกัน
โอ้โห พี่เป็นเนสเซ่ดูดิ ท่วมหัวพี่ขนาดนั้นน่ะ บรรยากาศดีไหมจ๊ะเพื่อนๆ อืม บ้านนอก นั่นไงพี่ข้าวโพดพี่จะข้ามไปขโมยไหม <laughs> พี่พี่น้อง พี่น้องอยากขโมยข้าวโพดนะคะเพื่อน <laughs> อันนู้นนู่นบ้านบีตรงนู้นภูเขาลูกนู้น ข้ามไปไหมเดี๋ยวจะพาข้ามไป ยาย
อาพี่จะเป็นขโมยนะ
<laughs> ก็อยากกินข้าวโพดอ่ะเดี๋ยวจะพาข้ามไปอ่ะ กลัวอะไรเนาะ มากับบีไม่ต้องกลัว พอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ
ค่ะต้นแค
อืม
ไม่ใช่พอเก็บไม่ถึง
โอ้ยเวรกรรม
อร่อยด้วยนะขอบอกนั่นมีสองต้น ลองกินดูสิอร่อยนะ
ของขโมยมันก็อร่อยหมดแล้ว
อร่อยนะพี่ เนี่ยดูแค่ลูกแค่นี้พี่ยังเอาไม่ถึงเลย
<laughs> แม่กะมาจันเดี๋ยวจะต้องเก็บให้ เวรกรรมแท้ๆเลย เนี่ยต้องให้คนร้อยแปดสิบเก็บ อืม
ร้อยแปดสิบกระสุนเอื้อมเลยเว้ย
เอ๊ะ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  อืม อืม แหม คนสูงร้อยแปดสิบอ่ะ มันยังไง พี่แหม โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ อืม ไม่อยากมุดเลย
โอ้โหข้างบนลูกใหญ่มาก
ยังไม่อยากมุดไปเอาสองลูกแล้วนะ
ไม่อย่าไปมุดไปเลยเดี๋ยวคัน
อืม ที่ไร่ที่นาก็มีนะเพื่อน ไม่เก็บค่ะ มัน มันบ่แซ่บ มันขโมยมันถึงจะแซ่บนะเพื่อนนะ อืม
อันนี้ต้นคนละต้น
หืม
คนละต้นนะ
ไหน
เนี่ย คนละต้น
เอ๊ะวันนั้นพี่มาตรงนี้มันต่ำๆนะพี่นะ
ฮะ
เขาตัดทิ้งไงตรงเนี้ย ใช่ไหม ขับไปตรงนี้ทะลุบ้านพี่ไหมอ่ะ
ทะลุ ทะลุ
เหรอ
แล้วทำ
ทะลุหลังบ้านน่ะเหรอ
ใช่แต่เขาไม่ให้ขับไปน่ะ
จะพาพี่ขับไปนี่นะ
เขาไม่ให้เข้า
ไปจอดตรงนั้นนะขโมยข้าวโพดไง
เอาโซ
<laughs> ขโมยก็ต้องบอกเพื่อนด้วยนะ
อืมมีแผนการก็ไม่บอก
<laughs> นั่นไงน้องเห็นป่าข้าวโพดไง
ไหน
นั่นไง
อ๋อ
เดี๋ยวน้องจอดแล้วพี่ก็มุดไปเก็บ <laughs> จะเก็บหรือเปล่า
มุดเอ้ยเปิดประตูแล้วก็ถีบพี่ลงนะ
<laughs> จะเก็บไหมอ่ะ
ก็บอกพี่นงเป็นอะไรพี่นงเป็นอะไรไหนพี่นงคานเข้าไป
อืม จะไปขโมยไหมข้าวโพดจะพาไปขโมย มา
ใจเย็นไหม
มากับน้องไม่ต้องกลัวไม่จะ พี่จะเอาส่งฝักเหรอ
แค่สองสามฝักเอาไปแกงเลียงแค่นั้น
ไปไปมุดน้องจะพาไปกลัวอะไรวะมากับไอ้บีไว้ โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ เดี๋ยวให้เขาเดินไปก่อน <laughs> เราขับรถมันเร็วไง
อ้วนจะพุงย้อยแล้วเนี่ยเห็นไหม
ผอมแล้วทำงานเยอะจนผอมอ่ะ
ลดแค่ลดแค่สี่โลสามโลเองสามโลสี่โลเอง
เดี๋ยวให้เขาเดินไปก่อนโอ้โหกว่าเขาจะเดินพ้นน่ะพี่ น้องว่าข้ามไปฝั่งนู้นไปขโมยไหมอ่ะ
ไอ้นี่สรรหาแนะแนว
<laughs>
แนะแนวเข้าคุก
วิธีขโมยวิธีขโมย
มันแนะแนวขาเหยียบคุกซะแล้ว
ของขโมยมันอร่อยเนี่ย
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ว่าได้มาห่อนึงแล้วเนี่ยบีเอ้ย เนี่ย
ร้านเวียดฉับฟแคฟราย ไปที่เอาเข้ารถดิ
เออทำไมไม่เอาไปเข้ารถ
ต้องล็อกหรอเราไม่ได้ล็อกด้วยล่ะ ซ่อนดีๆเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราขโมย น่ามุดป่าไปหาเห็ดไหมพี่
มันมีไหมอ่ะ
ไม่มีหรอก ต้องไปแทงเง่นน่ะ ป่าแทงเง่นน่ะที่เราขับผ่านน่ะมี
โอ้โห
มึงมุดไง
มุดอีกแล้ว
ไม่เอาไม่มุดกลัวกลัวปลิง เดี๋ยวน้องจะพาพี่ไปเก็บ เยอะตรงนั้นน่ะเห็ด ที่เอดิกา
ที่เอริกาใช่ไหม
<laughs> ไปเลยนะคะเพื่อนๆ พาพี่น้องมาขโมยแอปเปิลอืม คือต้นนี้มันอร่อยไงต้นในตำนานเพื่อนๆรู้จักไหมต้นในตำนาน
ต้นเนี้ยต้นเนี้ยอร่อยสุดต้นเนี้ยอร่อยสุดจริงๆ
อืมต้นในตำนาน
ไม่ได้ไม่ได้แกล้งไม่ได้หลอกอร่อยจริงๆมันต้องเลยกลับมาเก็บ
<laughs> มันเลยต้องกลับรถมาขโมย ของเรามีไหมมี
อืม
แต่เราไม่กินเราจะขโมย
เราไม่เอาอ่ะ
ไปแล้วเด้อเพื่อนจ้า
มันไม่มีรสชาติ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่แวะให้กำลังใจน้องพีนะจ๊ะ ไปละ เดี๋ยวผมยังบอกผัวมันไม่เลี้ยงเหรอมันถึงได้มาขโมยของกินเขาไม่เลี้ยงผัวพี่น่ะ
เขาเลี้ยงเขาก็ให้อย่างอื่นไงเขาไม่ให้อย่างนี้นี่
เลี้ยงด้วยลำแข้ง <laughs> ผัวเลี้ยงด้วยลำแข้ง
นี่รถมา
<laughs> ไปแล้ว
รถ หมาฝุ่นตลบมาเลยอะ
เอาปิดที่พี่น้องดูดฝุ่นรถมาน่ะเออเดี๋ยวฝุ่นมันวิ่งเข้ารถนะ
ยิ้มปากบานจังคุณยาย
ไปแล้วค่ะ
หมาฝุ่น